นกแก้วแสนรู้คู่หูตายาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสองตายาย อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง ในตัวบ้านมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอย่างครบครัน และมีเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่มีราคา ซึ่งคุณตามักจะสะสมไว้อยู่หลายชิ้น ตัวบ้านอยู่ไม่ไกลจากถนนหลักมากนัก ส่วนหลังบ้านนั้นเป็นภูเขา ซึ่งป่าแถวนี้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ บริเวณบ้านก็จะมีพื้นที่สำหรับเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด มีต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบ ในยามที่อยู่ในพื้นที่บ้านของตัวเอง ก็จะไม่สามารถมองเห็นบ้านเพื่อนได้ถนัดนัก ละแวกนี้มีบ้านอยู่เพียงไม่ถึงสิบหลัง แล้วแต่ละหลังก็อยู่ห่างไกลกันพอสมควร ปกติแล้ว ตากับยาย มักจะเข้าป่า เก็บเศษไม้แห้งมาไว้ทำฟืน อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่คุณตา กำลังก้มเก็บกิ่งไม้แห้งนั้น ก็ได้เจอกับนกแก้วตัวน้อย ซึ่งดูเหมือนมันกำลังได้รับบาดเจ็บ มันนอนนิ่ง ขยับตัวไม่ได้ คุณตาเลยเรียกคุณยายให้มาดู พอคุณยายเห็นลูกนกแก้วตัวนี้เข้า จึงอุทานด้วยความตกใจว่า โธ่เอ๋ย เจ้านกน้อย น่าเวทนาจัง เจ้าคงเจ็บน่าดู คุณตาเลยพูดขึ้นมาว่า ยายเฒ่า ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้ เห็นจะไม่ดีแน่ เราพาเจ้านกน้อยตัวนี้ไปรักษาที่บ้านกันเถอะ คุณยายจึงตอบตกลง คุณตาเข็นรถเข็นที่บรรทุกด้วยกองฟืนที่มีเพียงครึ่งรถเข็นเท่านั้น ส่วนคุณยายก็ได้อุ้มเจ้านกน้อยอย่างเบามือ แล้วภาวนาให้ลูกนกตัวนี้ปลอดภัย แล้วสองตายายรีบย่ำฝีเท้ากลับบ้าน ลูกนกแก้วตัวน้อย ได้รับความช่วยเหลือ และการเฝ้าเลี้ยงดูจากคุณตาคุณยายเป็นอย่างดี ทั้งให้อาหาร ให้น้ำ ให้ที่พักอาศัยแก่นกแก้วตัวนี้ เสมือนกับว่า สองตายาย ได้รับเลี้ยงนกแก้วตัวนี้ ไว้เป็นเพื่อนนั่นเอง เมื่อเวลาผ่านไป เจ้านกแก้วตัวนี้ได้เติบโตขึ้น และเป็นนกที่ฉลาดมาก เรียนรู้ไว และสามารถพูดจาสื่อสารกับคุณตาคุณยายได้ด้วย แถมยังติดคนเลี้ยงแจเลย เวลาที่คุณตาคุณยายเดินไปให้อาหารในเล้าเป็ดเล้าไก่ทีไร เจ้านกแก้วตัวนี้ก็จะเกาะไหล่ขอตามไปด้วยไม่ห่าง กระทั่งวันหนึ่ง คุณตากับคุณยาย มีธุระที่ต้องเข้าไปทำในตัวเมือง วันนี้จึงให้นกแก้วอยู่เฝ้าบ้าน แต่ดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มีโจรมางัดประตูบ้าน ด้วยความฉลาดของนกแก้ว มันจึงกระแอมเสียงเลียนแบบคุณตา ยายเอ้ย มีเสียงอะไรดังอยู่ที่ประตูนะ ลองส่องดูสิ มีคนกำลังพยายามงัดประตูน่ะ ยายว่าไม่ปกติแล้วล่ะ โทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลยนะยาย ได้สิตาเฒ่า จะโทรเดี๋ยวนี้แหละ เมื่อโจรได้ยินเสียงของเจ้านกแก้ว ที่เลียนเสียงของคุณตากับคุณยายได้อย่างแนบเนียน ดังนั้นแล้ว โจรก็เกิดกลัวแล้วหนีเตลิดไป เจ้านกแก้วจึงหัวเราะ ฮ่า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  ไปไกลๆเลยนะ อย่าได้กลับมาอีกล่ะ ตกเย็น สองตายายกลับมาบ้าน พบร่องรอยว่าประตูถูกงัดแงะ จึงถามเจ้านกแก้วว่าเกิดอะไรขึ้น นกแก้วได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับคุณตาคุณยายฟัง ทั้งคู่ต่างชื่นชมเจ้านกแก้วว่าเก่งมาก สามารถจัดการกับโจรได้อย่างอยู่หมัด สองตายายซาบซึ้งในน้ำใจของนกแก้วตัวนี้ นับจากนั้นเป็นต้นมา และเลี้ยงดูมันเป็นอย่างดี แล้วทั้งสามก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป